ก็คงก็คง วันนี้ใส่บาตรพระสององค์นะครับ อ่า อ่าท่าน อีกท่านหนึ่งอีกครอบครัวหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก สามสี่ห้ากิโลนี่แหละนะครับท่านก็จะใส่บาตรหน้าบ้านเพราะข้างบ้านท่านก็มีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับแต่เป็นวัดเขาเรียกว่าวัดมหานิกายนะครับ อ่าส่วน ส่วนอีกท่านหนึ่งก็พระมาบิณฑบาตหน้าบ้านพระท่านก็บอกโยมใส่ที่หน้าบ้านนี่ก็ได้นะ อาตมาบินผ่านมาอาตมาบิณฑบาตผ่านมา อาจจะมาอาตมาก็ ถึงหน้าบ้านอาตมาเขายืนคอยสักเล็กน้อยนะครับ ก็ก็ผมก็ถือว่าดีก็อยากให้ท่านไปใส่หน้าบ้านท่านเหมือนกันตื่นขึ้นมาก็เจอพระเจอเจ้าก็ เป็นความมีเป็นความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวของท่านนะครับ ครอบครัวต่อท่านและต่อลูกหลานท่าน ส่วนที่ที่ ที่ผมเนี่ยมาบิณฑบาตมาใส่บาตรที่บ้านผมเนี่ย ก็ได้ สังคมสนิทชิดเชื้อกันคุยกันใส่บาตรแล้วก็คุยกันปรึกษาหารือกันมีงานบุญอะไรก็ แบ่งปันกันได้ทำบุญร่วมกันนะครับก็ก็เป็นเป็นผลดีเช่นนั้นนะครับเป็นผลดีเช่นนั้น ส่วน อ่า อ่าก็ ไม่ใช่ว่าจะต้องมาใส่ที่นี่เพราะพระสายเนี้ยที่บิณฑบาตสายเนี้ย ท่านมีบ้านเยอะนะครับท่านมีบ้านเยอะบ้านที่จะรอใส่บาตรผ่านหน้าบ้านผมนี่เป็นบ้านแรก อ่าเป็นบ้านแรกที่จะใส่บาตรกับท่านเป็นบ้านแรก แล้วก็ต่อต่อไปก็จะมีบ้านแล้วมีมีหมู่บ้านข้างในเขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองแวงนะครับพระที่ก็ไปบิณฑบาตไปถึงหนองแวงนะครับ บิณฑบาตไปถึงหนองแวงแล้วก็กลับ มาทางด้านกลับวนวนไม่ได้กลับทางเดิมนะครับวนหมู่บ้านออกไป แล้วก็มีสบาทบิณฑบาตท่านเต็มนะครับเต็มทุกวัน แล้วก็ใช้รถเข็นอาหารกลับ ใช้รถเข็นอาหารกลับทุกวันนะครับ ก็ก็แบ่งกันไปถ้าญาติถ้าจะไปใส่โน่นจะมาใส่สักอาทิตย์ละครั้ง หรือวันพระละครั้งก็ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นส่วน ที่เฉลี่ยความสุขกันไปถ้าไปรอใส่บาตรตรงโน้นเดี๋ยวชาวบ้านก็จะ อ่ามาใส่ด้วยก็จะเป็นบุญอ่าเป็นบุญเป็นสะพานบุญให้กับชาวบ้านเข้ามาใส่ด้วย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีบ้านผมบ้านเดียวที่ใส่บาตรแล้วเข้าไปข้างในลึกไม่ค่อยมีแต่พอผมใส่ทุกวันทุกวันอ่าบ้านถัดๆไปนี่เขาก็ รอใส่แต่ไม่ได้ใส่ทุกวันเพราะว่าเขาจะรอใส่อ่าเนื่องในเทศกาลต่างๆของเขาเช่น อ่ วันเกิดหรือวันหยุดราชการอะไรเงี้ยเขาก็จะรอใส่กันแต่ว่า ดีกว่าไม่ใส่เลยนะครับดีกว่าไม่ใส่เลยก็ผมก็อยากให้เป็นเช่นนั้น ถ้าตื่นขึ้นเช้ามาปุ๊บนี่พอผมออกไปยืนหน้าบ้านนี้ ข้างในก็ยืนรอพระกันเป็นแถวนั่นจะเป็นเรื่องชื่นใจมากจะเป็นเรื่องชื่นใจมาก ก็คงจะเป็นความสุข ของคนแก่ๆอย่างอย่างผมนะครับ วันนี้ก็ก็ขอ อ่า อ่าอ่าชวนท่านพี่น้องนะครับร่วมอนุโมทนาบุญและหยาดน้ำไปด้วยกันแล้วก็สาธุดังๆสามครั้ง เพื่อจะเป็นบุญกุศลให้แก่ท่านและครอบครัว นึกเอาว่าอยากได้อะไรก็นึกเอาแล้วก็ท่านก็จะได้ตามที่ใจท่านปรารถนานะครับสาธุสาธุ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปชายาคุณุตตลาอาจาริยูปกลาจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาชาคุณวันตานาลาปีจาพรัมมมาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจะมัชฌตา เวลิกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุคิปังปาเทถาโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเตนะจะคิปปาหังสุรเพเจวะตันหูปาทานะเฉทนังเยสันตาเนยินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนัตสันตุสัพทาเยวะยัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมหีนา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาอุริเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถสโมนาโถปเจกพุทโธจาสังโฆนาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา ข้าพเจ้าขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และ ยะ สรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้ง รวมทั้ง แฟนคลับทั้งหลาย ญาติธรรมทั้งหลายแล้วก็ เพื่อนทุกเพื่อนผู้ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอมารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัยนำขอขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้จงส่งผลถึง จงผลถึงส่งผลถึง ทุกท่านขอให้มีความขอเชิญอัญเชิญคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยัง เพื่อนทุกเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงมา จงมีความสุขโดยทั่วกันจงมีความสุขโดยทั่วกัน อ่าขอจงเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ และขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยพลวะปัจจัยนำส่งข้าพเจ้า และครอบครัว และญาติธรรมทั้งหลายขอให้ขอให้ จงถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ อ่า ต้องบอกกับท่านว่า สองวันนี้ <laughs> สองวันนี้อ่า กับผมรู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมากอาจจะพักผ่อนน้อยก็ได้ อ่าเลยไม่ได้สวดมนต์มาสองวันนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ขาดก็คือ <coughs> สิ่งที่ไม่ขาดก็คือการใส่บาตรนะครับไม่ขาดเพราะการใส่บาตร ได้ทำบุญ ต่อพระพุทธศาสนานะครับ บรรดาพุทธบริษัทสี่อันมีพระสุ ภิกษุภิกษุภิกษุสงฆ์ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกบาสิกา ก็คงจะ ต้องร่วมมือกัน สืบต่อเพราะสืบทอดต่อพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไปนะครับ ผมก็อยากจะวิงวอนขอร้องอย่าอย่าได้ทอดทิ้งพระพุทธศาสนา เพราะเพราะว่า มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่ ที่หมาย ทำร้ายทำลายพระพุทธศาสนา ตามดังที่เราได้ทราบข่าวกันดีอยู่แล้ว พระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์ผู้เจริญในธรรมแล้ว กลุ่มบุคคลเหล่านี้ยังไม่ละเว้นที่จะคิดทำร้ายทำลายนะครับ ก็ถ้าพวกเรานิ่งเฉย พระพุทธศาสนาก็คงเสื่อมถอยไปในที่สุดแต่ตอนนี้ก็ยังก็ยังไม่ได้เสื่อมถอยไป แต่ว่าก็ พุทธศาสนาก็ไปเจริญใน เจริญรุ่งเรืองในในต่างแดนพอสมควรนะครับก็ขอฝากพระพุทธศาสนาไว้ ด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน ทำบุญ เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนานะครับสาธุสาธุ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับก่อนจะลงจากไลฟ์นี้ก็ขอ ฝากช่อง ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่องชวลาแม่ขต้อย ขอให้ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำเลยนะครับจะได้รู้ว่า อ่า อ่าช่องเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับพอช่องเราทำปุ๊บเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ย กระดิ่งมันก็จะฟ้องว่า ช่องนี้ทำงานแล้วนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับญาติโยมทั้งหลายสาธุสาธุสาธุ